สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-TH นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ 7.11 กันนะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดของน้องๆนะครับ หน้าที่ 64-65 นะครับ และเป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายของบทที่ 7 แล้วนะครับ เย้ เร็วมากเลยนะครับ จะจบบทที่ 7 แล้วนะครับ ก็สำหรับบทที่ 8 นะครับ ก็เป็นเรื่องอะไรครับ รูปวงกลมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำแบบฝึกหัดที่ 7.11 กันก่อน แล้วก็อย่าลืมคลิปหน้านะครับ เป็นเรื่องวงกลมไปเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดที่ 7.11 กันเลยนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ ช่างนำแผ่นกระจกรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มาตัดเป็นรูปแปดเหลี่ยมที่มีขนาดดังรูปนะครับ ผิวด้านบนของรูปกระจกแปดเหลี่ยมมีพื้นที่เท่าไหร่ ก็คือเขาให้หาพื้นที่ตรงไหนครับ เขาให้หาพื้นที่ตรงสีฟ้าๆนั่นเองนะครับ วิธีหายังไงครับ วิธีหารูปพื้นที่ตรงนี้ทำยังไงครับ ก็อาจจะตัดแบ่งก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แบ่งอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็หารูปที่ 1 รูปที่ 2 แล้วก็รูปที่ 3 นั่นเองนะครับ จะหาแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับพี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะหา แต่วิธีการของพี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะหา นะครับ พื้นที่ ทั้งหมดเลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดตรงนี้ออก ตัดตรงนี้ออก แล้วก็ตัดตรงนี้ออกนะครับ ก็จะเหลือพื้นที่ข้างในนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้หารูปใหญ่กันก่อนครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส เท่ากับ สูตรว่าไงครับ ด้านคูณ ด้านคูณ ด้านนั่นเองนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ด้านคูณด้านนะครับ แต่ละด้านยาวเท่าไหร่ครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ด้านนี้ยาวเท่าไหร่เอ่ย 20 ใช่ไหมครับ แล้วไอ้2ขีดยาวเท่าไหร่ครับ ยาว 5 2ขีดยาว 5 เพราะฉะนั้น ด้านจัตุรัสจะด้านละเท่าไหร่ครับ ด้านละ 30 นั่นเองนะครับ 30 คูณด้วย 30 นะครับ และเท่ากับเท่าไหร่ครับ 900 ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้ เราจะมาลบรูปเล็กออก รูปเล็กเป็นรูปอะไรครับ สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ 4 รูปนั่นเองนะครับ หาได้จากอะไรครับ1ส่วน2คูณฐานนะครับ คูณสูง แล้วก็คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยสี เพราะว่ามี4รูปนะครับ นี่รูปที่1นะครับ รูปที่2ครับ รูปที่3นะครับ แล้วก็รูปที่4นั่นเองนะครับ อาจใช้สูตรใส่สูตรเลยครับ1ส่วน2คูณฐาน ฐานคือด้านนี้ <coughs> ฐานคือด้านนี้นะครับ ฐานคือด้านนี้ ยาวเท่าไหร่ครับยาว5สูงครับ ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับ5เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเศษ1ส่วน2คูณ5คูณด้วย5แล้วก็คูณด้วยอะไรครับคูณด้วย4นั่นเองนะครับคูณ4ก็คือ4รูปนะครับ2หาร2ได้1 2หาร4ได้2 5คูณ5ได้25 25คูณ2ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ50ตาราง เซนติเมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรูปแปดเหลี่ยมนะครับ รูป แปดเหลี่ยมนะครับ อย่างที่บอกนะครับต้องเอารูปสี่เหลี่ยมมาลบรูปสามเหลี่ยมที่เป็น4รูปนั่นเองนะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ900ลบด้วย50นะครับเท่ากับ850ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ หรือใครจะคิดแบบนี้ก็ได้นะครับ ที่บอกครับ รูปที่1รูปที่2รูปที่3นะครับ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมอะไรครับคางหมูนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมอะไรครับผืนผ้า อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมอะไรครับคางหมูนั่นเองนะครับก็เอารูปก็หาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับรูปที่1กับรูปที่3แล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปที่2นะครับแล้วก็เอามาทำไมกันครับ บวกกัน ก็ได้เหมือนกันครับคำตอบเดียวกันนะครับ850นะครับ โอเคข้อต่อไปครับ สนาม ในอาคารแห่งหนึ่งนะครับมีลักษณะเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะครับแต่ละด้านยาว108เมตรนะครับ ระยะห่างระหว่างจุดกึ่งกลางของรูป3ของกึ่งกลางของสนามนะครับ ถึง กึ่งกลางของแต่ละด้านยาว74เมตรนะครับสนามนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ก็ ความยาวของแต่ละด้านยาว108เมตรนะครับก็คือด้านนี้แล้วก็ระยะห่างจากจุดกึ่งกลางของสนามถึงจุดกึ่งกลางของแต่ละด้านนะครับก็คือตั้งแต่ตรงนี้นั่นเองถึงตรงนี้นะครับ มันก็คือความสูงของสามเหลี่ยมใช่ไหมครับถ้าเรามองรูปนี้เป็นรูป สามเหลี่ยมนั่นเองใช่ไหมครับถ้าเรามองรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นมันจะเกิดสามเหลี่ยมกี่รูปครับ อันนี้เป็นฐานใช่ไหมครับ เกิดสามเหลี่ยมกี่รูปครับ1 2 3 4 5 6รูปเกิดสามเหลี่ยม6รูปใช่ไหมครับแทนค่าสูตรเข้าไปเลยครับ พื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานนะครับคูณสูงแล้วก็คูณด้วยอะไรครับคูณด้วย6นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอันนี้คือ1รูป อันนี้คือพื้นที่ของ1รูปครับแต่เรามีรูปทั้งหมดกี่รูปครับสามเหลี่ยม6รูปนั่นเองนะครับ เรามี6รูปนะครับเราเลยต้องคูณ6เข้าไปนะครับแทนค่าเลยครับ1ส่วน2คูณฐานยาว108สูงยาว74นะครับแล้วก็คูณด้วย6นั่นเองนะครับ2หาร2ได้1 2หาร6ได้3นะครับ เหลือ 108 คูณด้วย พี่จะเอาตัวนี้มาคูณตัวนี้ก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ3 4 12ใส่2ทด1 7 3 21ทดอีก1เป็น22เหลือ108คูณ222นะครับคูณกันได้เท่าไหร่ครับ คูณเลขปกตินะครับ108คูณด้วย222นั่นเองนะครับ กลัวพื้นที่ไม่พอ108คูณด้วย222นะครับ คูณกันได้เท่าไหร่ครับ8 2 16 2 1 2หลัก10ใส่0 8 2 6 1 2หลักร้อยใส่0 2ตัว6 1 2นั่นเองนะครับจับบวกกันเลยครับ ได้6ได้7ได้9นะครับได้3ได้2คูณกันได้เท่าไหร่ครับ2 3นะครับ9 7 6พื้นที่ หน่วยพื้นที่เป็นตารางเมตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบ23,976 ตารางเมตรนะครับ ได้คำตอบมาต้องตรงกันนะครับโอเคข้อต่อไป จินดาขายที่ดินแปลงหนึ่งนะครับมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับมีเส้นทแยงมุมยาว50 วาและ75 วา โดยขายในราคาตารางวาละ 4,000 บาทนะครับจินดาขายที่ดินแปลงนี้ได้เงินเท่าไหร่พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวมาก่อนเลยไม่ต้องวาดรูปนะครับพื้นที่ สี่เหลี่ยมนะครับ รูปว่าว หาได้จากสูตรเศษ1ส่วน2คูณผลคูณ ผลคูณของเส้น ทแยงมุมนั่นเองนะครับ ทีนี้ แทนค่าเลยครับ1ส่วน2ผลคูณของเส้นทแยงมุมนี่ไงโจทย์บอกมาแล้ว50กับเท่าไหร่ครับ75 50 75นั่นเองนะครับ2หาร2ได้1 2หาร50ได้25นะครับเหลือ25คูณ75นะครับ25คูณ75ได้เท่าไหร่ครับ25คูณ75คูณเลย5 25ใส่5ตัว2 5 2 10เป็น12 0 7 5 3 5ใส่5ทด3 7 2 14ทด3เป็น17นะครับรวมกันได้5ได้7ได้8ได้1ได้1,875นะครับ1,875หน่วยเป็นตาราง วานั่นเองนะครับ เป็นตารางวานะครับ เสร็จแล้วเขาบอกขายในราคาตารางวาละเท่าไหร่ครับ 4,000 บาท 1 ตาราง ขายที่ดิน 1 ตารางวา เท่ากับ 4,000 บาทนะครับ เราหาออกมาแล้วเท่าไหร่ครับ 1,875 ตารางวาเท่ากับกี่บาทครับ ก็เอา 4,000 บาท คูณด้วย 1875 นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ก็เอา 1875 คูณด้วย 1875 นะครับ คูณด้วย 4 นะครับ 5 4 20 ทด 2 นะครับ 7 4 28 ทด 2 ไป 30 ทด 3 8 4 3 2 3 3 4 3 5 ใส่ 5 ทด 3 4 1 4 ทด 3 เป็น 7 ได้ 7,500 นะครับ 7,500 แต่มี 0 3 ตัวนะครับ อย่าลืมนะครับ เราแค่เอา 4 ไปคูณเฉยๆนะครับ เรา 4 ไปคูณเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้น 4 คูณ 1,875 ได้ 7,500 ใส่ 0 เพิ่มไปอีก 3 ตัว 0 0 0 ได้เท่าไหร่ครับ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนได้ 7,500,000 หน่วยเป็นบาทนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ <coughs> ข้อต่อไปนะครับ ลุงพิมพ์ต้องการปลูกข้าวโพดบนที่ดินรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีด้านคู่ขนานยาว 120 และ 200 เมตร ซึ่งอยู่ห่างกัน 80 เมตร ลุงพิมพ์ปลูกโดยใช้เมล็ดข้าวโพดไร่ละ 3.5 กิโลกรัมนะครับ ลุงพิมพ์ต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดอย่างน้อยกี่กิโลกรัมนะครับ ก็ต้องหาพื้นที่ของอะไรครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูก่อนนั่นเองนะครับ ว่ามีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ เศษ1ส่วน2คูณสูงนะครับ คูณ ผลบวกของด้านคู่ขนานกันนั่นเองนะครับ ได้แทนค่าเลยครับ1ส่วน2คูณสูงสูงคือห่างกันนั่นเองนะครับ 80 นะครับ ผลบวกของด้านคู่ขนานมีเท่าไหร่ครับ 120 บวก 200 นะครับ บวก 200 นั่นเองนะครับ หน่วยเป็นอะไรนะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ หน่วยเป็นเมตรอย่าลืมนะครับ 200 บวก 120 บวก 200 ได้ 320 นั่นเองนะครับ 2 หาร 2 ได้ 1 2 หาร 8 ได้ 40 นะครับ แล้วก็3 40 คูณ 320 ได้เท่าไหร่ครับ 4 2 8 4 3 12 นะครับ มี0กี่ตัว 2 ตัวนะครับ ใส่ไปด้วย ได้ 12,800 หน่วยเป็นตารางเมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่าลุงพิมพ์นะครับ ใช้เมล็ดไร่ละ 3.5 กิโลกรัมครับ 12,800 คิดเป็นกี่ไร่ครับโจทย์บอกมาว่า 1 ไร่เท่ากับ 1,600 ตารางเมตรนะครับ เราไปหาไร่ใช่ไหมครับ เทียบบัญญัติตารางบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ไร่อยู่ทางขวานะครับ เราจะหาจำนวนไร่นะครับ เพราะฉะนั้น 1,600 1,000 ขอตรงนี้ 1,600 ไร่นะครับ เอ้ย 1,600 ตารางเมตรนะครับ เท่ากับ 1 ไร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราหามาแล้วที่ดินรูปว่าวเอ้ยที่ดินรูปคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมูก็คือ 12,800 ไร่ตารางเมตรนะครับ เท่ากับกี่ไร่ครับ ก็เอา 12,800 หารด้วย 16 1,600 นั่นเองนะครับ 100 ตัด 100 นะครับ เอา 16 หาร 16 ได้ 1 16 หารอะไรได้ 128 ครับ 16 น่าจะประมาณคูณด้วย 8 8 6 48 ใส่ 8 ที่ 4 8 คูณ 1 เป็น 8 บวก 4 เป็น 12 ตัดได้เท่าไหร่ครับ ตัดได้ 8 นั่นเอง เพราะฉะนั้น 12,800 เท่ากับกี่ไร่ครับ เท่ากับ 8 ไร่นะครับ 8 ไร่ทีนี้ หาเมล็ดข้าวโพดครับ เมล็ดข้าวโพดนะครับ 1 ไร่ เท่ากับใช้ไปเท่าไหร่ครับ 3.5 กิโลกรัมนะครับ เราต้องเตรียมเมล็ดข้าวโพดเท่าไหร่ครับ 8 ไร่นะครับ 8 ไร่นั่นเอง 8 ไร่ก็คือที่เราหามาตรงนี้นะครับ 8 ไร่เท่ากับเท่าไหร่ครับ 3.5 คูณด้วย 8 นั่นเองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 8 5 40 ใส่ 0 ทด 4 8 3 24 ทด 4 เป็น 28 นะครับ มีทศนิยมตำแหน่ง เพราะฉะนั้นตอบ 28.0 หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ลบออกไปเลยครับ จุดศูนย์เราไม่ใส่ตอบ 28 กิโลกรัมเฉยๆนะครับ เป็นคำตอบครับโอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ 7.11 นะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบทที่ 7 นะครับ อย่างเป็นทางการก็อย่าลืมมาติดตามต่อคลิปหน้านะครับ พี่จะขึ้นเนื้อหาของบทที่ 8 นะครับ รูปวงกลมนั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ รูปวงกลม อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ